สวัสดีครับ นิกกี้ฟอร์ด PPS กม4ครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมรถในสต็อกนะครับ เหล่าไดโนเสาร์ทั้งหลาย
เธอบริหารเสน่ห์ทำให้ฉันเผลอใจ
RAPTOR ครับ V6 3.0 นะครับ 397 แรงม้า สีเทานะครับ 3.0 1 คัน มาดูเด็กๆในสต็อกต่อนะครับ ใครอยากได้ RAPTOR ทักมาครับ RAPTOR V6 3.0 สีส้มนะครับ 1 คัน RAPTOR 2.0 สีเทาอีก 1 คัน ไดโนเสาร์สีขาวนะครับ 2.0 อีก 1 คัน รถเต็มสต็อก รถเต็มบ้านนะครับ อยากได้รุ่นไหนทักมานะครับ นอกจากเหล่าไดโนเสาร์นะครับ เอเวอเรสต์ Wildtrak ครับ Stormtrak มีหมดครับ ทักมาครับ สวัสดีครับ